แป๊บหนึ่ง เนี่ยมีแม่ค้าน้อยมาทำไอติมให้โอ้โหน่ารักมากขอบคุณนะครับน่ารักจังเลย
เอาละชนแก้วเจ้าบ่าวหน่อยเร็ว แก้วเจ้าบ่าวหน่อย เจ้าบ่าวมือสาม
อะไร ดูครอบครัว ครอบครัวไม่เมา ที่ว่าผมกลับบ้านนี่แหละ ได้ทุกโต๊ะมั้งเนี่ย
เนื้อย่าง
ได้โต๊ะยังได้โต๊ะแล้วใช่ไหม เอออร่อยอยู่
เอามาอีกก็ได้นะ ว้า ของมักได้เนี่ยของดีหากินยากเลย
โอ้ถ่ายปลาให้หน่อยเนี่ยอยากเข้ากล้อง
ใหญ่กว่ากันเนาะ
ถ้านั้นไม่กินก็เดี๋ยวเอาเกาะปากของชาติไปเป็นเหยื่อ
ไม่ไผ่ขวก แต่ดูน่าจะลึกอยู่นะเพราะว่าเขา
พี่นันทำอะไรครับ น้ำเต็มหน้าเลย
เทแม่งทิ้งเลยดีกว่า
โอ้โหไปทางมาเลยนะ
ไปทางมาเลย โอ้พี่นันใจดีนะเนี่ยเอาปลามาปล่อยใส่น้ำเย็นอ่ะกลัวมันร้อนเหรอครับ โอ้ พี่นันนี่ไม่พอใจคนทางนี้หรือเปล่าครับเนี่ย โอ้ย
ตัวยาวเปื้อยเลย เอาเทมาเฮ้ยอยู่สองตัวนะนั่นแล้วลุดนะ
ตายเย็นสงสารมัน ไอ้ปลาไหลบอกอื่นเนี่ย
เฮ้ยต่อแล้วเฮ้ยเฮ้ยต่อแล้วเออ เอาแล้วไปไว้ไหนอ่ะที่ผูกข้อมือเขาตามหาอยู่เขาจะไปล้างจาน
เฮ้ยเขาเอาปลาเขาไปลื่นไหลอ่ะ ไม่ได้ตักนะตักไปให้เดี๋ยวผมตักไปให้ ครับ
ไม่มีใครดูมีเลย
เฮ้ยเฮ้ยปลาปลา
เอาจริงอ่ะ
ปลา ไอยอน รู้ทันอีกเด็กสมัยนี้ เฮ้ย
อะไร อะไร อะไรโต
มันจ้องอยู่เมื่อกี้
มีอะไรมาเสิร์ฟครับ ไม่เผ็ดเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเต๋ออีกเดี๋ยวเต๋ออีก เต๋อยังไม่รู้
บ้านว่ามาที่นี่จริงๆใช่ไหมครับ
บ้านไหนอ่ะ บ้านไหน แดงบ้านไหน
เฮ้ยปลาตัวใหญ่ปลาตัวใหญ่เว้ย ไอ้เต๋อ กูบอกแล้วกูบอก เฮ้ย
ไทย
กูบอกแล้วมันมีปลาหมึก
เคลียร์มาให้หมดทั้งถาดจะได้เห็น โดนใครถีบหรือเปล่า มีสามดอกมีตะกรุดอันนี้นะ โดนพี่เขาถีบหรือเปล่า
ขายไหมขายไหม
เรื่องเขาโกงไว้ก็หาย
เฮีย
ตังค์เขาเก็บหมดเลยนะ
ซื้อเลยซื้อเลย เฮีย
หยิบมาดิ
เฮียโบ๊ะ แม่เอ้ยตายแล้วหยิบ
อ๋อถูกนะ
แล้วนี่ ไอ้2,000โอ้ยยังจะเอาไปละ100เอ้ยเฮียเขา109เชื่อผมดิพี่ขายไม่ได้พี่อยู่เฉย ผมเก็บตังค์เดียว เอาเฮียโอนเนี่ยโอนเอาอะไรสแกนมาดิ
200
200
นี่ค่ะไม่มีแบงค์
97 97นี่97กี่ใบเนี่ย สองใบเท่าไหร่20
วัน
หนูใช่ไหม20
แจ็คเงี้ยเงี้ยเงี้ย ปกติผมขายไปละ80แต่วันนี้ไม่ปกติวันนี้พิเศษต้องขายวันละ100
เอาอะไรคะ98อยู่นี่
8 9 8 9
เออนี่มีอีกมีอีก
โอเคพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
คนจะรวยบอกพอได้ไง
พอ งวดนี้ยังไม่ได้ซื้อสักใบ
เอาถูกต้องเลย
เอาอย่างงี้เดี๋ยวถูกเราค่อยมา
เอาได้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 อ่ะจับมือจับมือก่อนจับมือได้เลยเจ็ด
ไปไหนไปเลย ไปไหนไปเลย
ไม่ได้ตกลงกับหนูนะตกลงกับพี่เขา
ถูกแล้วค่อยมา แล้วถ้าไม่ถูกล่ะ
ไม่ถูกก็ต้องจ่ายของเท่า
อะไรเนี่ย
400 บาทค่ะ
140
ผมไปโต๊ะนู้นก่อน
ติดไม่หนูใช่ไหม
จะเอาแต่ได้อย่างเดียว
ไม่หมวยบอกว่า เดี๋ยวจะชวนกล้องมาดูใต้ท้องรถแล้วกล้องบอกว่าไม่กล้ามาคนเดียวเดี๋ยวเขาจะหาว่าสร้างภาพก็เลยบอกว่าเดี๋ยวจะมาเป็นเพื่อนแล้วพอหมวยมองลงไปมันก็เห็นเลย
อยู่ไหนครับ
อยู่ตรงที่หมวยนั่งข้างหน้า
โทรบอกเขาหน่อยบอกให้ลุงคนนั้นก็โทรบอกหน่อยว่าเปิดออกได้แล้วไปบอกเขาเลยว่า เจอแล้ว
ใต้ท้องรถ
เอารถใคร
เขาจะมาชวนมาดูใต้ท้องรถ เขาบอกว่าจะชวน
เจอแล้วใต้ท้องรถนู่น
มันอยู่ตรงที่เขาเจ๊เขานั่ง เมื่อกี้เขานั่งตรงไหน
นั่งริมม่วงแหละโต๊ะริมอ่ะริมใต้ต้นมะม่วง
โทรไปบอกเขาโทรไปบอก
ใต้ต้นมะม่วงใช่ไหม ใช่ตรงที่เขานั่งอ่ะ
โทรไปบอกเขาหน่อยเขาเปิดได้แล้ว
เสียเวลาเอาค่าเสียเวลาให้เขาเถอะ อ่ะเปิดกระจกลงหน่อย
โทรตามช่างกุญแจมาเหรอ
โทรตาม
บอก
คนคนเดียวว่าจีบ จีบอะไรไม่รู้
มันจะโดนหลอกอีกรอบนึงว่ะลูก
ไม่
อ้าว ไม่ได้เลย
นี่ เอา
เอายัง
เอาเขย่าเลย
เอาละ ไก่กินของแท้ผมป่านนั้นได้กินแล้วนะ
มา
แต่เตาอ่ะ
รอบนี้ไงก็สุก เงาเงา ยังไม่สู้อ่ะ เนี่ยต้องเอา ต้องได้จะมาเลยเฮ้ยกล้องเอีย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 งอ่ะ
บังบังบัง
ข้อความมัน
โอเค
รอไก่แป๊บหนึ่งใช่ไหม
ครับ ทีนี้ก็สุมเข้าไป
นี่เนี่ยเนี่ยพี่เขยที่ดี พี่เขยที่ดี แต่พี่เขยฝั่งนู้นไม่ได้ สุกยังไงก็สุกรอบเนี้ย
ไม่เนี่ยคือบอกแล้วบอกอีกแล้วให้ทำแบบนี้
กับน้องให้พอ บอกใจว่า บอก
ชุมเฟิง
กลับบ้าน
ไม่ของแบบนี้ต้องใจเย็นๆใจร้อนจะไม่ได้กิน
ถ้าไม่สุกรอบเนี้ย ย่าง
เนี่ย
นี่
สุกแน่นอน
ตามแม่วันเลยด้วย
ไม่ทั้งหมดเนี่ยไม่
ทุกวัน ในยามเรา
จากอะไรนะจากที่ไก่อบฟางกลายเป็นไก่ตาฟางตอนนี้
มันสุกแต่หัวแป๊บนึงเดี๋ยวผมเคลียร์อยู่กำลังเคลียร์อยู่
ตอนนี้
เดี๋ยวเป็นน้องสาวหนู
มันยังไม่แห้ง
แบบไม่ต้องแสดงเพื่อนใช้ได้อยู่นี่หว่าใช้ได้ใช้ได้
เป็นยังไงเป็นยังไง
กินไม่ได้นะของ
เห็นอบฟางรอบสี่รอบอ่ะ
เป็นไงบ้าง โอเคไหมเห็นเนี่ยเมื่อกี้
ร่อนเลยอ่ะ
นี่ก็เยอะอันนี้ก็อร่อยเนี่ยสมุนไพรกันเลย
นี่ก็อร่อยกับประดาอร่อย
ไก่
ไก่ ลองเพลงกัน
โอ้ขอบคุณหลาย
กินตูดนะครับ ได้ลูกสะใภ้ดอก เห็นหน้าลูกสะใภ้ยังเห็นหน้าลูกสะใภ้ยัง สวยไหม
ๆถูกใจไหมเออ
ใจไว้ก้างใจไว้ รถแห่รอบบ้าน
เดี๋ยวถามพี่เคยเขาก่อน
ลูกสะใภ้คนไหนจำได้ไหม
เดี๋ยวข้าว
ผมจำหน้าลูกสะใภ้ไม่ได้
แม่ชี้ให้หน่อย
อ่ะพอแล้วพอแล้วโอเคขอบคุณแม่มากครับ
บาทได้ทองบาทเลยนะ รู้ว่าบาทเท่าไหร่ตอนนี้
เอาอย่างนี้ ทางเขาแก่เขาบอกว่า ที่บาทมาบาทหนึ่งขอไป2 บาทเลยทางเขาแก่เขาบอก2 บาทเลยนะ ตอนนี้ได้3 บาทแล้ว แต่ทางพี่เขยว่า เฮียเบียดได้ไง เฮียเบียดได้ไงพี่เขยยังไง อ้าวเฮียเบียดบอกว่าไม่ได้3 บาทน้อยไป ให้เต็มให้เลยไหม เดี๋ยวไปขออย่ารับปากซีซัวเลย
เอาพอบาทละ40,000เดี๋ยวตอนนี้ข้ามไม่ได้นะต้องจดไว้นะ เป็น
จดเลยจดเลยครับจดเลย เท่าแก่เขาบอก2 บาท
บ้าเท่าแก่
เมื่อกี้บาทนึงอันนี้2 บาทน้อยไป
เท่าแก่อยู่ฝ่ายผู้หญิงรอรับอย่างเดียว
ไปเดินตามเลย
จดเลยจดเลยเฮียนั้น2 บาทเฮียนั้น2 บาท
ไม่ใช่รอรับอย่างเดียว
มันจะไม่ใช่ได้ยังไง
เราอยู่ฝ่ายผู้หญิง
เอาอยู่ฝ่ายผู้หญิง
เราไม่ได้ ฝ่ายผู้ชายจัดมา
อ๋อฝ่ายผู้ชายแล้วแจกละ2 บาทอ๋อผมได้ยินเอง
พี่อ้วนนู่น
พี่อ้วน2 บาทเออนี่พวกกันนี่คุยกันยังไม่รู้เรื่องอีกแกกับพวก ไอ้เพื่อนแค่นี้คุยไม่รู้เรื่อง
จริงจัง
เอายังไงเอายังไง
เราต้องเรียกอย่าง
เอาลงขันเลยมาลงขันเลย
เดี๋ยวเอาอันนี้ก่อนลงก่อน
ดาวไว้ก่อนดาวไว้ก่อน
มา ก็วางให้น้องไปก่อนดิ
ถาม
วางให้น้องไปก่อน
ถามว่าที่เจ้าสาวหน่อยอยากได้สินสอดเท่าไหร่ถามเขาหน่อยสัมภาษณ์เขาหน่อย
เอาให้ติดตังกูก็เอาให้ตังมาก่อน กูไม่เอาให้มึงกูให้ติดตังเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวให้มันมาคุยกันก่อนดีกว่า
ไม่ใช่
ร้องเพลง
ไอ้ก้อง มึงฟังนะฟังพี่นะ มึงหาเนี่ยมึงถ้ามึงเอาคนมาผอมนะมึงต้องไปเลี้ยงให้อ้วน มึงเนี่ยมึงได้อุดมสมบูรณ์แล้วเขาเรียกว่าอ้าวทำนาเขาเรียกคุณอุดมสมบูรณ์
ไม่
อิ่มเอิบ
เขาว่า
คนสวยน่ารัก
อจงเจริญ
เออคนสวยน่ารักเรื่องเพียบพร้อมอุดมสมบูรณ์แล้ว มึงไม่ต้องไปขุนไม่ต้องไปขุนมึงวัวมึงเนี่ย มึงต้องขุนวัวมึงโอ้จะอ้วนไป เชื่อกูดิ
อ้าวลุกหนีแล้วอ่ะ น้องเขาลุกหนีแล้วอ่ะ
เออ เอานั่นอัดแล้ว เอาอีกเอาอีกเอาอีกรอบนึงครับ
แม้ไม่ได้เสียงยืดเสียงกันเนาะ
โอเคเรียบร้อยโอ้จบจบจบ เออ
เดี๋ยวไม่มีถุยด้วยไม่มีถุยด้วยนะแต่ถุยด้วยอะไรแย่เลยว่ะ
ตัวใหญ่นะ ไม่ได้ใช้อ่ะ
เดี๋ยวได้ไม่มีถุยด้วย ถ้าถุย
น้องลินง่วงไหมลูก
เนี่ยเราด้วยกันเนี่ยไอ้ตรงเอ็นไอ้ตรงเอ็นยังแก้ปัญหา
ง่วงไหมลูก
ไม่ยอมเข้าหอพี่ก็ไม่ยอมกลับ
แต่ถ้าเข้าหอพี่นี่
ให้ไปเรียกพี่อ้วนมาเข้าหอ
อ๋อ
ถ้าเข้าจริงๆนะ
พี่นัน คุยกับผมว่าจะช่วยเก็บของพรุ่งนี้นะ
แล้วพรุ่งนี้เช้าพี่ก็มา
ฮะพี่มาตอนไหน
นอนนี่เหรอมาตอนไหนเก็บตอนนั้น
วางเลยเช็ดให้
ผมเก็บของนะอย่ามองแต่ตอนเวลากินเหล้าเลย
ไอคนนี้แหละกิน หลายกว่ามูนี่คนนี้แหละเนี่ย
บัตรเฮ็ดงาน
ตอนเฮ็ดเวียกอะเว้ย
บ่แล้วเก็บของเก็บของ เช็ดด้วยดิเช็ดขามันนิดนึง เช็ดปากด้วยนะ
ขาพะโล้คือขาพี่ นะ นี่อยากรู้มากเลยเขาได้ไง
ตอนเอาไปคืนนี่ดูสภาพใหม่กว่าเดิมนี่พอเราเช็ดล้างให้เรียบร้อย
มาเก็บเอง
มันจะได้ไม่รก
ครับครับ ได้
อยู่ข้างหลังนู้นอีกเยอะเลย
ครับได้
ไว้นั่นแหละลูก
อะไร เก็บกวาด
โอ้ยยังวัน ขาดกันเนาะ
ไอ้ปลาช่อนเหลือบ่นี่
ว่าจักแล้วเอ้านั่น
เอ้า ปลาอะไรนี่เฮ้ย
ปลาตีนดิ
ปลาตีน
ปลาตีนนี่นั่นแหละแน่
เอ้ามันคือมาอยู่นี่แล้วโอ้คือเห็ดบาปแล้วแต่คือ
โอ้เห็ดบาปเราคักเนาะ
โอ้ ปลาช่อนว่าแต่นึกว่าเหลือปลาช่อนไว้ให้ ทำไมเป็นอันนี้ล่ะ เอาเป็นรองเท้าเมื่อวานเลยนั่นนี่
ทำไมอ่ะ ก็ไม่ได้ยากอะไรนะพ่อ
เจอรองเท้าแล้วเจอรองเท้าแล้ว
เจอที่ไหน
อยู่ในบ่อปลาตีน
อยู่ในโอ่งอยู่ในบ่อปลาช่อนน่ะ
แล้วใครเอาไปใส่ไว้
นั่น โอ้ใครแกล้งผู้การขนาดนี้นี่เฮ้ย
เฮ้ยกู
แก้วอยู่นั่นไปเอาแก้ว
นี่ตัวนี้เลยตอนที่ขายลอตเตอรี่ผมถ่ายรูปไว้มันตัวอันนี้เลยเนี่ย เขียนว่าสมายเนี่ย
เป็นภาระของพี่แดงอีกแล้ว
โอ้ทั้งรองเท้าทั้งแก้วน้ำเลยนี้
หนุ่มผมยาวอ่ะ หนุ่มผมยาวอ่ะ
การเก็บเต็นท์นะครับก่อนอื่นก็ลดขานี้ลงมาให้สั้นๆแล้วก็ เอาผ้าใบออกแบบนี้ นี่ ปลดผ้าใบออก
เดี๋ยวอ้อม
เอาที่ขวดน้ำไป
นั่นน่ะ
อันนี้อาสนะครับ
ครับผม
พี่ เขาฝากทำทองมาครับผม
ผมอยู่บ้านผมนอนดึกถ้าอยู่บ้านนะเนี่ยนะนอนดึก ตี 1ตี 2ตื่นสายอย่างเดียว
อะไรพุทธเหรอ
แล้วนี้กลับไหนต่อครับเนี่ย
ปลาช่อนนา
ของแท้
นี่พระถึงบอกว่าปลานา
ติปะ พอแล้วพอแล้วนะกินแล้ว พอสองตัวพอนะ
เอามีปลาสลิดด้วยอ่ะ
ตายแล้วทำยังไง
ปลาหมอปลาดุก จกเลยจก เอาปลาดุกด้วย
นี่ เป็นไงครับ
โอ้ดูไอช่อนตัวนี้ฮะดูครับพี่น้องครับไอช่อนตัวนี้ฮะ นี่ คนละช่อน แล้วไอโดแล้ว อื้อหือ
นะ สองตัว
น่าปลาดุกปลาดุกนั่นน่ะ
ตัวพอสองตัวพอ
น่าพ่อเขาจะเอาปลาดุกนั่นน่ะ
นี่อ่ะ
น่าอยู่ริมอยู่ข้างนี้โปรตีนฝั่งนู้นน่ะนั่นน่ะ จับดีๆนะ โอ้ นี่ปลาช่อนนี้เอามาจากนายิงเหรอเนี่ยทำไมมันเยอะจัง โอ้นี่ถือว่าไม่เยอะเลยเนี่ย ป๊าด
พอแล้วสองตัวพอ
อยู่สุรินทร์บ้านผมอะกว่าจะหาได้ขนาดนี้นี่น่าจะปีหนึ่งกว่าจะได้ขนาดนี้นี่ หานี่
ยังไม่ได้ไปดูอีกชุดหนึ่ง
โอ้
ว่ามันยังล้าอยู่ขี้เกียจจะไป
อืมนี่เอาออกจากนามันไปอยู่ยังไงของนานี่
ก็ในกองไงล่ะลูกลำธารนี่ไง
นี่ไง
โอ้ดักเอาเหรอ โอ้
ตัวนี่นะ
ดูดิ
นะ
อืม
งามงาม
เนี่ยพ่อแกหามาเพื่อ
มันจะงามอะไรลูก
แต่งลูกสาวทั้งนั้นเลยเนี่ย เนี่ยไซส์นี้กำลัง นั่นเลยเนี่ย
ใช่แห่มันปิด
จะแท้นะ
โอ้ยโอ้
ไม่ เอาเพลงมา พี่ได้มีปองกลับยัง มีปองกลับบ้านยัง อ๋อเหรออ้าวก็เห็นพูดคุยนะ ไปใส่
หักแพงกันตลอดไป
โอ้3 ทุ่มครึ่ง ครึ่งชั่วโมงจัดเต็มที่เลยเฮ้ยกระซึมกระซึมกระซึม
เฮ้ยผมขอแล้วเทศบาลมาเที่ยงคืนแล้ว ก่อนไปสถานีตำรวจตรงเนี้ยผมจะคุยแล้ว
คุณเมามาหรือเปล่า
ผมคุยเที่ยงคืนเป็นยังไงเดี๋ยวคุย
เลยได้ไหมนะ
เดี๋ยวคุย
ยัง
ยังไงอ่ะ เขาได้ไปนอน
คนจน หน้ามน
มีเบ ใจเต้นใจฟู
ถ้ามาทำงานขนาดนี้นะ
แม่งเอ้ย
รวยแล้วรวยแล้ว
กูไม่อยากจะพูดเลยใช่ไหม
ตั้งใจขนาดนี้
ถ้าทำงานตั้งใจแบบนี้ใช่ไหมเอ้ยเงินน่ะเงินน่ะ
เนี่ย ที่เราอยู่ไม่ได้เพราะเราตั้งใจทำงานเกินไปเนี่ยทำยี่เหี้ยเงี้ยได้ดี
อุ้ย
ใจหลง ใจเต็มท้อง จากริมคลอง
มันต้องลำไยนี่
อุ้ยตรงนี้เป็นกระแสอยู่ก่อนไม่ให้เปิดเรา
เฮ้ย
มีอยู่เนี่ยจะกินไหมล่ะ
เฮ้ยเอาลิ้นจี่ไปก่อน ไม่ลำไยเพลงอะไรมา
ว่าขาเลาะเนี่ย
ไม่ใช่
อย่าวิ่งลงน้ำอย่างเดียว
อะไรวะ
ลืมเลย
นึกชื่อเพลงบอกนะ
เอามันถึงไหนแล้วเนี่ย
เมื่อกี้ก็ร้องมึงฟัง
พรุ่งนี้6 โมงมาแห่
อะไรแห่นาคเหรอ
ลง
มาก
อะไรนะ
หรือนี่ถึงคนของพี่ของเขาแน่
คุยกันเล่นๆหัวอยู่นะ
ๆแม่ผ่านตา
ตอนนั้นมันมี
เอาจัดเลยจัด
ไปใจ เดี๋ยวขออนุญาตให้พ่อนาคไปนอนก่อนนะ
เอายังโอ้ยลืม
โอ้ยเพลงนี้พี่กรณ์ร้องไหม พี่กรณ์ร้องเลย จำได้เดี๋ยว
ที่ฝรั่งเขาเอาไปเดี๋ยวนี้ได้กลับมาปลูกเป็นปราสาทโบราณตั้งตระหง่านบนพนมลวดลายแค่นี้สวยสมขอชมช่างศิลป์ถิ่นวรมันย้ายมาเมืองสุรินทร์ถิ่นช้างโตแม่ขวัญ
เอาวัยรุ่นหมู่
แต่ละปีก็มีงาน
เอา
ช้างใหญ่โต ช้างเตะบอล
จักเยอะ
เป็นระบำรำกันช้างเก็บของท้องช้างแบบโบราณประวัติของช้างทุกเมืองทุกคนตำนานสามเจดีย์คนหนึ่งคนดังชื่อไอ้หนุ่มดาที่เฉลิมพลด้วยซื้ออีแต่พระเอก
วัยรุ่นหมู่สองอยู่นู่น ไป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 
ดินแดนนาที่เคย ช้างเขาลือเอ่ยรำว่าเอธิโอเปียเมืองอีสานแต่เพียงนี้แล้ว
พรุ่งนี้มาแต่กาวเลยนะ
อีสานว่าเป็นราชากระเทียมไทยยังมีน้ำตก
ต้องฉุดต้องกระชากกัน
สร้างเงินทำเป็นที่ท่องเที่ยวไทย สร้างเงินทำเป็นที่ท่องเที่ยวไทยหมอลำกดดังแล้วสากลลูกทุ่งก็มากมายด้วยความแห้งแล้งอย่าเหลืองจึงยึดกันตึงเลี้ยงกายไอ้หนุ่มชายแดนอีสานใต้เมตตาเห็นใจขอให้ช่วยไป
อีสานใต้มันจังหวัดอะไรวะ
สเรนสเรน
อ๋อสุรินทร์
ไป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 
แล้วขอนแก่นแล้วขอนแก่นมั่ว
ไปไหน
ขอนแก่นบอก
แก่น
ม้วนอยู่บ่ม้วนบ่
อะไรอะไร
มั่ว
เอาบัวรักสีดำนะบัวรักสีดำเอาบัวรักสีดำบัวรักสีดำ
เฮ้ย มาตรงที่ตรงที่ดำไง
อีสานใต้เข้าไปแล้วอีสานเหนือดิอีสานเหนือดิเชียงใหม่
จิตใจหน่อย โอ้ เออเออเอ
คนร้องไห้นะ
ว่าขอเตือนใจนิดสะกิดใจหน่อยฟังแล้วอย่าน้อยใจเลยนะ